แขวนพระถูกโฉลกโชคมหาศาลนะครับ ต้องบอกว่า ตอนนี้ณวันนี้เรายังอยู่กันในปีมะโรงนะครับ ต้องบอกว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงในวันจันทร์นะครับ เป็นคนที่มีจิตใจเขาเรียกว่าดุดันพอสมควรนะครับ จะเรียกว่าโหดเหี้ยมก็จะกระไรอยู่นะครับ แต่ต้องบอกว่าดุดันเลยทีเดียว อาฆาตพยาบาทรุนแรงนะครับ มักจะมีเรื่อง ชกต่อยอยู่เสมอต้องบอกงี้ฮะ หรือว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทวันเถอะนะครับ ยิ่งถ้าได้เสพสุรายาเมาเข้าไปแล้วแล้วแล้วก็โอ้โหยิ่งอาละวาดหนักหนามากขึ้นทีเดียวนะครับ จึงควรจะห่างจากสุราไว้เป็นดีที่สุดนะครับ ต้องบอกว่าผู้ที่เกิดในปีมะโรงวันจันทร์เนี่ย โฉลกอาภัพกว่าคนที่เกิดวันอื่นๆนะครับสำคัญทีเดียวนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำให้แขวนพระหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือหลวงพ่อผางนะครับ ต้องบอกว่าเพราะสุราเนี่ยเป็นที่มาของเรื่องราวต่างๆนะครับเห็นไหมฮะนี่เป็นพระของหลวงพ่อปานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ได้นะครับ รุ่นใด แบบใดแบบไหนที่ท่านมีอยู่ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นพระรุ่นใหม่ๆก็ได้นะครับ เห็นไหมอันแต่องค์นี้ครบเครื่องเลยนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อปานนะครับ เหรียญหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเห็นไหมฮะ ต้องบอกว่าคนปีนี้เนี่ยจะมักมีเรื่องจากการ เขาเรียกว่า มีเรื่องจากอารมณ์ต้องบอกงี้นะครับ แล้วก็ไม่ควรเสพสุราแต่ทำให้มีเรื่องราวบ่อยๆนะครับ และจะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยหักเหนะครับ แต่ถ้าแขวนให้ดีและชะตาชีวิตจะดีขึ้นนะครับ และจะเก็บทรัพย์ได้ดีทีเดียวนะครับ มั่นคงเลยนะครับ เพราะพระที่กล่าวมานั้นเนี่ยครับ หลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นพระที่มี ความสำเร็จอภิญญาชั้นสูงนะครับ และการแขวนบูชาก็จะมีข้อห้ามเรื่องสุรามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ จะเป็นเครื่องเตือนสติของผู้ที่เกิดปีมะโรงวันจันทร์ได้ดีทีเดียวนะครับ ก็แนะนำให้ท่านหาพระหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือหลวงพ่อผางมาแขวนนะครับ จะทำให้เป็นการเตือนสติเราให้มี สติอยู่กับตัวเอง แล้วก็ทำให้ใจเราเย็นลง แล้วก็ ห่างหลีกหนีจากสุราจะเป็นดีมากๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ และเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ